คอยมาทำงาน คอยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป คอยคือทอดพ่อ คอยคือทอดแม่ คอยมาอยู่ตั้งแต่
Lip sync lip sync
หลังจากจบม.ปลา ย
Lip sync เนี่ย
บ้านของคอยมันแรง หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้วันต่อวัน ถูกความลิขิต
น่าจะอยู่ไกล ไม่สัญญาณไม่บ่ฮอด
ช่วงเทศกาลจังโง่ขึ้นบ้านเฮา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ละนอ โอ้โหโอ้ละนอโอ้โหโอ้ละนอ